เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
ต่อไป อี พี ที่สามนี้นะครับ ก็จะเป็น อี พี ในการทำเว็บไซต์ ซึ่งจะนำทั้งสองระบบนี้มารวมกันนะครับ ถ้าเรามาเลือกที่การจองห้องประชุมนะครับ ก็จะมีการจองขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนแล้วถ้าเราเลือกเป็นระบบอนุมัตินะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ
ก่อนรับชมวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ
มาต่อกันใน อี พี ที่สามนะครับ หลังจาก อี พี ที่หนึ่ง เราได้ทำระบบหน้าจองไปแล้วนะครับ แล้วก็ อี พี ที่สอง เราได้ทำระบบอนุมัติไปแล้วนะครับ ต่อไป อี พี ที่สาม นี้นะครับ ก็จะเป็น อี พี ในการทำเว็บไซต์ ซึ่งจะนำทั้งสองระบบนี้มารวมกันนะครับ วิธีทำก็คือเราจะทำบน Google Site ง่ายๆนะครับ ที่ Google Drive ของเรานะครับ ก็ผมจะสร้างไว้ตรงนี้เลยนะครับ ผมก็จะทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกเพิ่มเติมนะครับ จากนั้นเลือกเป็น Google Site นะครับ ไซต์ที่มีชื่อนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าระบบจองห้องประชุมโรงเรียนครูดินนะครับ ก็ถ้ามาคลิกที่ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นชื่อเดียวกันนะครับ วิธีตั้งค่า Google Site ให้ดูสวยงามนะครับ มีวิธีง่ายๆนะครับ ก็คืออันดับแรกให้เรามาที่คำสั่งทีมที่อยู่ทางด้านบนขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็เรามาเลือกสร้างใหม่นะครับ สร้างทีมใหม่ ก็หมายบวกนะครับ ใส่ชื่อทีมนะครับ อะไรก็ได้นะครับ อ่า ใส่ไป ขอให้เราจำชื่อได้นะครับ ก็จากนั้นกดถัดไปครับ เลือกนะครับ ก็เลือกที่ถูกใจนะครับ เลือกนี้แล้วกัน กดถัดไปครับ ขั้นตอนสำคัญในการสร้าง Google Site ให้ดูสวยงามจะอยู่ที่ขั้นตอนนี้นะครับ ให้เรามาเลือกฟอนต์ชื่อและหัวเรื่องนะครับ ให้เรามาเลือกเป็นพร้อมนะครับ นี่นะครับ พร้อมตัวปานกลางแล้วกันนะครับ แล้วก็ข้อความส่วนเนื้อหานะครับ ถ้าไม่มีพร้อมก็ให้มาเลือกที่แบบอักษรเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกพร้อมปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดสร้างทีมครับ เท่านี้เว็บไซต์ของเราก็จะดูเป็นมืออาชีพขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาตั้งค่ากันอีกนิดนึงนะครับ มาที่รูปฟันเฟืองนะครับ ทางด้านบนขวาตรงนี้นะครับ การนำทางนะครับ จากด้านบนเราให้มาเลือกเป็นด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะออกแบบให้เหมาะสมกับการแสดงผลบนโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ แล้วก็ประเภทส่วนหัวครับ ก็เลือกเป็นชื่อเรื่องเท่านั้นนะครับ ชื่อของหน้าก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ระบบห้องประชุมนะครับ ถ้าใครสนใจการทำเว็บไซต์ด้วย Google Site ให้เป็นมืออาชีพนะครับ สามารถไปค้นหาได้ที่ช่องของผมนะครับ การสร้างเว็บไซต์ด้วย Google Site นะครับ เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะเริ่มมาทำนำสคริปต์ของเรามาวางไว้ในนี้นะครับ ให้เรามาที่คำสั่งหน้าเว็บตรงนี้นะครับ ต่อไปเราจะนำระบบแรกมาใส่นะครับ ก็คือเป็นระบบการจองตรงนี้นะครับ ขอเปิดเข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็การทำให้ใช้งานได้นะครับ หากใครที่มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขอย่าลืมมาเลือกที่รูปดินสอ แล้วก็เลือกเวอร์ชันให้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ แล้วก็มากดที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ เพื่อจะได้ลิงก์ exec ที่ปรับปรุงแล้วแต่ยังเป็นลิงก์เดิมนะครับ ก็จะเป็นลิงก์นี้นะครับ ผมก็จะทำการคัดลอกไว้แล้วนะครับ คัดลอกไว้แล้วนะครับ ก็กลับมาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่หน้าเว็บนะครับ จะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ เอาเมาส์มาชี้เฉยๆนะครับอย่าเพิ่งคลิกนะครับ แค่ชี้เท่านั้น แล้วก็มาเลือกฝั่งทางหน้าครับ ฝั่งทางหน้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ชื่อนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปนะครับ จองห้องประชุมนะครับ ขั้นสูงนะครับ ก็ตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่า meeting นะครับ ตั้งชื่อเอาไว้เพื่อที่จะให้เว็บไซต์ของเรานะครับ มันจะไม่แสดงชื่อเป็นภาษาต่างดาวเยอะๆนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นนะครับ จะได้เป็นรูปปีกกาเปิดปิดโค้ดอย่างนี้นะครับ จองห้องประชุมนะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็มาเลือกที่เพิ่มการฝังนะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ ลิงก์ exec เมื่อสักครู่นี้ลงไปนะครับ รอสักครู่นะครับ ให้ระบบอ่านโค้ดก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับ รอจนกว่าหน้านี้จะปรากฏขึ้นมานะครับ เมื่อหน้านี้ปรากฏขึ้นมาแล้วก็กดแทรกได้เลยครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้เหมือนเดิมนะครับ มาที่หน้าเว็บเหมือนเดิมครับ ต่อไปเราจะมาทำเป็นระบบอนุมัตินะครับ เราก็เปิดระบบอนุมัติของเราขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราไปที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ จัดการการทำให้ใช้งานได้นะครับ ก็เพื่อความชัวร์นะครับ มาเลือกที่รูปดินสอ แล้วก็เลือกเป็นเวอร์ชันใหม่เลยนะครับ แล้วก็กดการทำให้ใช้งานได้ครับ แล้วก็คัดลอกมานะครับ กลับมาที่ Google Site ของเรานะครับ เหมือนเดิม เอาเมาส์มาชี้นะครับ แล้วก็เลือกฝั่งทางหน้าครับ ตั้งชื่อนะครับ เป็นระบบอนุมัตินะครับ ขั้นสูงครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Approve แล้วกันนะครับ จากนั้นกดเสร็จสิ้นนะครับ เหมือนเดิมครับ เพิ่มการฝังนะครับ แล้วก็วางลิงก์ exec เมื่อสักครู่นะครับ วางลงไปเลยนะครับวางลงไปแล้วรอก่อนนะครับ ให้ระบบอ่านลิงก์ก่อนนะครับ รอจนกว่า หน้านี้จะขึ้นมานะครับถ้ามีหน้าตัวอย่างขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าใช้งานได้นะครับ ก็ กดแทรกเลยนะครับ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับสองอย่างแล้ว ทีนี้เราลองมาดู การแสดงตัวอย่างตรงนี้นะครับ หน้าแรกก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ยังเรายังไม่ได้ใส่อะไรนะครับ ถ้าเรามาเลือกที่การจองห้องประชุมนะครับ ก็จะมีการจองขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนเราถ้าเราเลือกเป็นระบบอนุมัตินะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเปิดจากแท็บเล็ตก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าเปิดจากมือถือนะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าเปิดจากมือถือก็ให้เรามาเลือกที่ จุดสามจุดทางด้านบนนี้นะครับ ก็จะแสดงเมนูมานะครับ อย่างนี้นะครับ เลือกที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าแรกอย่างนี้นะครับ อ่าปิดไปก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะมีทิปพิเศษให้นะครับสำหรับการตกแต่งหน้าแรกนะครับ เราจะมาเปลี่ยนหน้าแรกกันเป็นแบบฝังโค้ดนะครับ ก็ให้เรามาเลือกที่เหมือนเดิมครับ ที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็มาเลือกฝังทั้งหน้าครับ อ่าผมจะตั้งชื่อว่าหน้าแรกเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ขั้นสูงผมจะตั้งเป็นอ่า โฮมแล้วกันนะครับอ่าโอเค กดเสร็จสิ้นครับ เราก็จะมีหน้าแรกสองอัน นะครับ เป็นหน้าแรกที่มาตั้งแต่ต้นแล้วก็เป็นหน้าแรกที่เรา สร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเพิ่มการฝังลงไปครับ ปกติแล้วเราจะฝังกันใช้ ยู อาร์ แอล นะครับ แต่ในขั้นตอนนี้เราจะฝังโดยการเลือกฝังโค้ดนะครับ จากนั้นก็วางโค้ดนี้ลงไปนะครับ เหมือนเดิมครับ โค้ดผมจะวางเอาไว้ใต้คำอธิบายวิดีโอนะครับ อันนี้สามารถไปคัดลอกแล้วก็วางได้เลยนะครับ เมื่อวางโค้ดเสร็จแล้วนะครับ ก็มากดถัดไปนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นรายละเอียดขึ้นมา จากนั้นก็กดแทรกเลยนะครับ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้ เราอยากให้หน้าแรกนี้มันเป็นหน้าแรกนะครับ อันนี้คือหน้าแรกที่เราสร้างขึ้นใหม่นะครับ เรามาเลือกที่จุดสามจุดนะครับ แล้วเรามาเลือกทำให้เป็นหน้าแรกนะครับ มันก็จะกลายเป็นหน้าแรกไปแล้วนะครับ ส่วนหน้าแรกจริงๆนะครับ ก็คือหน้านี้นะครับ เราก็ทำการ ซ่อนเอาไว้หรือว่าเราจะลบไปเลยก็ได้นะครับผมจะทำการลบไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวอย่างครับ ตัวอย่างดูในรูปแบบของจอขนาดใหญ่นะครับ หน้าแรกนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ โค้ดตรงนี้เราสามารถไปเปลี่ยนได้นะครับ โดยมาที่คำสั่งหน้าแรกนะครับ แล้วก็มาที่รูปดินสอทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็ยืดออกน้อยนะครับ ก็เป็นโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ปกตินะครับ นี่ฮะ โค้ด เอช ที เอ็ม แอล ปกติเลยนะครับ สามารถแก้ไขได้ตามปกติเลยนะครับ ทีนี้ระบบของเราเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเผยแพร่นำไปใช้นะครับ เราก็มากดที่คำสั่งเผยแพร่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตั้งชื่อนะครับ อ่า ชื่อนี้ยังตั้งไม่ได้ ได้ไหม อ่า โอเคนะครับ ชื่อนี้ตั้งได้นะครับ สำหรับถ้าเราตั้งชื่อแล้วนะครับ ถ้าชื่อไหนตั้งได้จะขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ เราสามารถนำลิงก์นี้นะครับ อ่า ไปใช้งานได้เลยนะครับ หรือว่านำไปทำ คิว อาร์ Code หรือว่านำไปทำอะไรก็ได้นะครับ อ่า ผมก็จะกดคำสั่งเผยแพร่เลยนะครับ เผยแพร่เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่นะครับ ก็จะได้เป็นเว็บไซต์นี้นะครับ ไซต์ google dot com view meeting เจ็ดสองหนึ่งสาม เมื่อกี้นะครับ ก็หน้าแรกที่เราตั้งชื่อว่า home เมื่อกี้นะครับ ถ้าเรามาเลือกที่จองห้องประชุมนะครับ ชื่อ meeting นะครับ เมื่อกี้ที่เราตั้งไว้นะครับ ถ้าเราไม่ตั้งมันจะเป็นภาษาต่างดาวเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หรือว่าเราจะมาอนุมัตินะครับ ในการอนุมัติก็อย่างนี้นะครับ ก็เข้าไปสู่ระบบเหมือนเดิมเป็น อี พี สอง นะครับ อ่ะ ถูกนะครับ เข้ามาได้นะครับ ก็จะสามารถทำการอนุมัติได้นะครับ แล้วก็ออกจากระบบ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้สวยงามนะครับ มีทิปอีกนิดนึงนะครับสำหรับการตกแต่งให้เป็นมืออาชีพนะครับ อ่า เปิดแท็บใหม่นะครับ ไปที่ Google นะครับ เสร็จแล้วไปที่ค้นหาคำว่า emoji อ๋อ นะครับ หรือว่าไปเว็บไซต์ emoji ก็ได้นะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมจะมาแต่งหน้านี้นะครับ หน้าแรกผมจะทำเป็นรูป บ้านนะครับ ผมจะเอาบ้านมาใส่นะครับ ค้นหาคำว่าบ้าน อ่า ผมจะเอานี้แล้วกันนะครับ คัดลอกนะครับ หน้าแรกตรงนี้นะครับ ที่หน้าเว็บนะครับ หน้าแรก ดับเบิลคลิกเลยครับ ดับเบิลคลิกแล้วก็ที่ตำแหน่งแรกนะครับ วางตัวอีโมจิลงไปนะครับ ต่อไปจอห้องประชุมนะครับ เอารูปอะไรดี เอารูปมือ เอาลองรูปมือนะครับ อ่า นี่ครับ รูปมือชี้ลงนะครับ ก็ที่หน้าเว็บนะครับ จอห้องประชุม ดับเบิลคลิกนะครับ มาที่ตำแหน่งแรกข้างหน้านะครับ วางลงไปนะครับ ระบบอนุมัติ อนุมัติอะไรดีเอ่ย อ่า เราเป็นกราฟแท่งนะตรงนี้ ปึ๊บ มาที่ตำแหน่งแรกนะครับ วางลงไปนะครับ เสร็จแล้วกดเผยแพร่นะครับ แล้วก็เปิดกดเผยแพร่อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราลองมาดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นสไตล์นะครับ มืออาชีพ โดยทำจาก Google Site นะครับ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยทั้ง สาม อี พี นะครับ ก็เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ติดตรงไหนสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ จะมีช่องทางการติดต่อสอบถามอยู่ที่ใต้คำอธิบายวิดีโอนะครับ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับโค้ดทั้ง สาม อี พี นะครับ ก็จะมีลิงก์เอาไว้ที่ใต้คำอธิบายเหมือนเดิมนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณสมาชิกสภากาแฟแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านเลยนะครับ แล้วพบกันในระบบต่อไปครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง teacher Dinny ด้วยนะครับ